ผมว่าผมรักการใช้ชีวิต โลกใบนี้ยิ้มต้อนรับผม การเดินทางด้วยใจที่เปิดกว้าง และสายตาของเด็ก นี่แหละที่สร้างผม แต่ผมง่วนกับการสร้างสิ่งต่างๆ มากมาย เผลอๆอาจจะไถลเข้าวัยเกษียณโดยไม่รู้ตัว อยู่ดีๆ โรคร้ายก็เข้ามาในชีวิต ทำให้หยุดคิดว่าเราไม่ได้ลืมความฝัน แต่ก็ไม่มีเวลาไปทำสักทีวันนี้สิ่งที่ผมต้องการ คือหมอที่พยากรณ์โรคอย่างแม่นยำ และความเชี่ยวชาญในการควบคุมอาการ ให้แนวทางการดูแลจากทีมแพทย์ ถูกกำหนดด้วยความฝันของผม